เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นศูนย์สาขาหนึ่งในหกแห่งของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตร โดยก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ จัดตั้งสถานีเพาะชำกล้าไม้ ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร และสถานีประมงขนาดเล็ก เพื่อผลิตพันธุ์ปลา ปัจจุบันโครงการมีพื้นที่ป่า สามหมื่น ไร่เศษ ช่วยลดก๊าซเรือนกระจก ด้วยการกักเก็บคาร์บอนได้ประมาณ ห้าแสน ตัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหน่วยงานและประชาชนเข้ามาศึกษาดูงานกว่า เก้าหมื่น คน ด้านแหล่งน้ำ หน่วยผลิตพันธุ์ปลาห้วยลานกรมประมง ผลิตพันธุ์ปลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กว่า สิบเก้า ล้านตัว เพื่อแจกจ่ายให้ราษฎร โอกาสนี้ทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทย ห้า ชนิด ลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยลาน ได้แก่ปลาบ้า ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาสร้อยขาว และปลาแก้มช้ำ เพื่อขยายพันธุ์และเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับราษฎรในพื้นที่ โครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลานเดิมเป็นป่าผลัดใบที่ถูกแผ้วถางเพื่อปลูกยาสูบและข้าวโพด เมื่อมีการฟื้นฟูป่ารวมถึงก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยลานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ช่วยให้มีแหล่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกของราษฎรเนื้อที่ สามร้อยหกสิบสอง ไร่ และทำให้พื้นที่กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติ ทั้งป่าผลัดใบผสม ป่าเต็งรังและป่าดิบเขา ราษฎรสามารถใช้ประโยชน์จากป่า อยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลและยั่งยืน สอดคล้องกับการดำเนินงานของโครงการ จากนั้นทรงติดตามการฟื้นฟูและพัฒนาป่าตามแนวพระราชดำริที่สวนไม้มงคลพระราชทาน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนื้อที่ สอง ไร่ รวบรวมพันไม้มงคล ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานให้เป็นพันไม้มงคลประจำจังหวัด ปลูกต้นไม้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ชนิด ตามภาพจำลองแผนที่ประเทศไทย พันไม้ที่น่าสนใจมีถิ่นอาศัยในระบบนิเวศทางธรรมชาติที่แตกต่าง สามารถเจริญเติบโตได้ดี เช่น ตะเคียนชันตาแมว พันไม้มงคลประจำจังหวัดนราธิวาส โศกเหลือง พันไม้มงคลประจำจังหวัดยะลา และทองกวาว ต้นไม้ประจำจังหวัด และพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังพบนก หนึ่งร้อยแปด ชนิด สัตว์ป่าและสัตว์น้ำ สามสิบสี่ ชนิด ส่วนโครงการอนุรักษ์ต้นรักและภูมิปัญญาการเจาะเก็บยางรักตามพระราชดำริ มีการสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากรต้นรักเพื่อการอนุรักษ์ พร้อมรักษาสภาพป่าไม่ให้ถูกทำลาย โดยได้ศึกษาและคัดเลือกพันธุ์ต้นรักที่มีคุณภาพดี เพื่อใช้เป็นต้นแม่พันธุ์ รวมทั้งเพาะชำขยายพันธุ์จำนวน สองหมื่น กล้าต่อปี ส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชน นำไปปลูกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ และพื้นที่อื่นที่เหมาะสม รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงานการเจาะเก็บยางรักและการใช้ประโยชน์ ต้นรักเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ น้ำยางเมื่อถูกอากาศจะเปลี่ยนเป็นสีดำและมัน มีคุณสมบัติกันน้ำ นำไปใช้เคลือบเงาในงานศิลปกรรม เพื่อผลิตเครื่องรักประเภทต่างๆ ที่เรียกว่าการลงรัก เป็นงานประณีตศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของไทย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการร้อยเรียงเรื่องเล่าชุมชนอ่อนใต้บ้านจุ้มเมืองเย็นนำเสนอวิถีชีวิตพื้นบ้านที่มีความผูกพันในชุมชนสู่วิถีชีวิตแบบพอเพียงอาทิบันทึกการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงติดตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวม เจ็ด ครั้ง นิทรรศการการค้นพบศิลาจารึกในวัดเชียงแสนเตาเผาโบราณเครื่องถ้วยสันกำแพงหรือศิลาดลที่เป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงจนถึงปัจจุบันสามารถกำหนดอายุได้ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม นิทรรศการวัฒนธรรมการทอผ้าวิถีชีวิตดั้งเดิมทอผ้าแบบโบราณการปักผ้าลายต่างๆ ผลผลิตจากป่าต้นน้ำเช่นหวายใบลานเห็ดและแมลงที่ชาวบ้านเข้ามาเก็บได้เปรียบป่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านวิถีชีวิตเป็นชุมชนท่องเที่ยวโฮมสเตย์ชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติร่วมกับชุมชนแม่อ่อนใต้จัดทำเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่ดูดาวประเภทชุมชนแห่งแรกของไทยเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ในพื้นที่ห้วยลานด้วยสภาพพื้นที่ที่เหมาะสมสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจสู่ชุมชน นิทรรศการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นำองค์ความรู้ไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิชาผักเชียงดาเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในชุมชนสู่อาชีพที่มั่นคง โดยหน่วยงานต่างๆได้ร่วมสนับสนุนเพื่อให้โครงการพัฒนาพื้นที่ห้วยลานอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ระยะต่อไปจะพัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามธรรมชาติส่งเสริมองค์ความรู้ด้านการเกษตรและขยายผลให้กับราษฎรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความอยู่ดีกินดีตามพระราชประสงค์และเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยทรงชื่นชมที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีผลการดำเนินงานมีความก้าวหน้ามากขึ้น
ทั้งนี้ที่ข้อสำคัญคือ ขอคอย คน รุ่นหลัง ที่เป็น ทั้ง เจ้าหน้าที่ อาจจะเป็นรุ่นใหม่ และก็ได้เห็นรุ่นเก่าทำงานกันอย่าง ดีและเข้มแข็งเขาก็จะ เหมาะซึมซับแล้วก็ทำตามถือว่าเยาวชนในพื้นที่ถ้าเห็น ครอบครัวที่ขยันขันแข็งและมี ความมี ความ รู้ทางในหน้าที่การงานมีความคิด และร่วมมือกันเขาก็จะร่วมมือด้วย
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ณ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่คณะครูนักเรียน ภาครัฐเอกชนประชาชน ร่วมดำเนินโครงการ และนักเรียนมีความตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเท ดำเนินงานอย่างจริงจังจากรุ่นสู่รุ่น ส่งผลให้สมาชิกมีลักษณะเด่น ด้านการเป็นผู้นำ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก เกิดความตระหนักถึงโทษของยาเสพติด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้จัดตั้งชมรม To Be Number One มีกิจกรรมเช่นการประกวด To Be Number One Idol ประจำปี การอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิก การจัดรายการวิทยุเสียงตามสาย กระจายข่าว To Be Number One ทุกสัปดาห์ ส่งผลให้สมาชิกมีพื้นที่แสดงความสามารถ เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีเป้าหมายในชีวิต มีจิตอาสาผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดี กลับตัวมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น และได้รับการยอมรับทั้งยังจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจให้คำปรึกษาพัฒนา อี คิว โดยการร้อง เต้น เล่นเกมฝึกสมองและศิลปะ มีอาสาสมัครประจำศูนย์ สิบแปด คน และมีหลักในการทำงานคือเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง จากนั้นทรงฟังคำกราบทูลรายงานการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัด ซึ่งน้อมนำพระปณิธานมาเป็นแนวทางหลักในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม ภายใต้สามยุทธศาสตร์หลัก และประกาศวาระของจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้ทุกหน่วยงานใช้เป็นแนวทางหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ลงนามข้อตกลงร่วมกัน ปัจจุบันเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชรปีที่สอง โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One พร้อมทั้งพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชน ชายบ้านกรุณา ที่มุ่งมั่นจะยุกจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ เพื่อให้มีแนวทางจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม ปัจจุบันจังหวัดสมุทรปราการมีสมาชิก To Be Number One สองแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบหกมีชมรม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ชมรม และศูนย์เพื่อนใจ หนึ่งร้อยแปดสิบ แห่ง ซึ่งมีเพิ่มขึ้นทุกปี ครอบคลุมทั้งในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ สถานพินิจ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชน เรือนจำ และสำนักงานคุมประพฤติ โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับ To Be Number One Idol โดยโรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ส่งสมาชิกเข้าร่วมประกวด To Be Number One Idol และ To Be Number One Teen Dancer ทุกปี โดยจังหวัดสมุทรปราการมี To Be Number One Idol ระดับประเทศแล้ว สิบเอ็ด คน
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี พร้อมด้วยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ในฐานะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น รับฟังแนวทางการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่น ตามภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้งบประมาณดำเนินงาน สิบ โครงการ หกสิบเจ็ด กิจกรรม ในพื้นที่เป้าหมาย สิบสาม ตำบล ห้า อำเภอ ของจังหวัดกาญจนบุรี และสุพรรณบุรี ผลลัพธ์ที่คาดหวังคือการใช้องค์ความรู้วิชาการ เป็นฐานขับเคลื่อนเศรษฐกิจในท้องถิ่น ด้วยต้นทุนชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิต ตามแผนงานความสุขมวลรวมชุมชน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่ ในตอนบ่าย รับฟังกระบวนการยกระดับภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษา และยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะ ที่กลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมกันพัฒนาขึ้น ซึ่งผ่านการยอมรับจากครุสภา สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง เพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะที่สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน และเยี่ยมชมคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตสู่มาตรฐานทางวิชาชีพ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการได้ทันทีที่เริ่มงาน